สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็เรียกได้ว่านะครับมีการทายผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันก็แล้วกัน ซึ่งผลนี้เองเนี่ยเพิ่งได้ถูกรายงานมาเมื่อวานนี้เองนะครับผมโดยสื่อของอังกฤษนั่นเองครับ Daily Star ไอ้ผลนี้มาจากไหนกัน เราไปรู้อนาคตได้ยังไงนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันเป็นการคาดเดาจาก Super Computer ที่ได้ทำการคำนวณมานั่นเองนะครับผมจากหลาย ๆ ปัจจัยที่เอามาใช้คำนวณเนี่ยเพื่อที่จะดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมตารางคะแนนเนี่ยน่าจะออกมาเป็นเช่นไร แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วลองเทียบกับตอนที่ตารางคะแนนจบจริง ๆ นะ ถ้ามันเกิดใกล้เคียงมาก ๆ หรือมันตรงมาก ๆ เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าค่อนข้างจะน่ากลัวเลยถูกไหมครับโลกของ AI นี่มันลึกล้ำกว่ามนุษย์เยอะมากจริงๆนะครับผมแน่นอนนะครับผมตารางนี้นะครับก็ไม่ได้คำนวณกันแค่แชมป์นะแต่คำนวณมาให้ 20 อันดับเลยนั่นเองว่าแต่ละทีมเนี่ยจะได้กี่แต้มแล้วก็ทีมไหนอยู่อันดับเท่าไหร่บ้างนะครับมาเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ท้ายตารางก่อนแล้วกันนะครับผมอันดับสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับอันดับ 20 นะครับผมนอริชนั่นเองนะครับมีทั้งหมด 21 แต้มนะครับผมซึ่งณปัจจุบันนี้ก็เป็นแบบนั้นนะครับก็หมายความว่าไอ้นัดที่เหลืออยู่อีก 3 นัดเนี่ยนอริชนะครับผมจะไม่ได้แต้มเลยสักนัดเดียวนั่นเองนะครับก็คือเท่าเดิมเลย 21 แต้มนะครับผมจากนั้นนะครับผมอันดับ 19 นะครับผมวัตฟอร์ดนะครับอยู่ที่ 24 แต้มนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยวัตฟอร์ดเองมีอยู่ 22 แต้มนะครับแปลว่าวัตฟอร์ดเองเนี่ยต้องเสมออีก 2 นัดนะครับผมถึงจะมีคะแนน 24 คะแนนใน 3 นัดที่เหลือนะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยมาที่อันดับ 18 นะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหอันนี้นี่ค่อนข้างจะแย่งกันสู้กันหนีตกชั้นกันอย่างดุเดือดเลยนะครับแต่สุดท้ายนี่นะครับผม Super Computer ก็ทำนายว่าลีดเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ 34 คะแนนและอยู่อันดับที่ 18 ซึ่งณปัจจุบันนี้เองเนี่ยลีดก็อยู่อันดับที่ 18 แล้วก็มี 34 คะแนนนั่นเองแปลว่าลีดจะไม่สามารถคว้าแม้แต่คะแนนเดียวได้อีกแล้วนั่นเองนะครับจากนั้นเองนะครับผมอันดับ 17 เนี่ยนะครับผมคือเบอร์ลี่อยู่ที่ 37 คะแนน ซึ่งณปัจจุบันเองอันดับ 17 ก็คือเบอร์ลี่แต่อยู่ที่ 34 คะแนน แปลว่าเบอร์ลี่นั้นจะชนะอีก 1 เกมนั่นเองครับจากนั้นเองอันดับ 16 นะครับผมเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่ 40 คะแนน ณ ปัจจุบันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับ 15 และอันดับ 16 ณ ปัจจุบันก็คือตัวของเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าตามคำทำนายนะเซาท์แฮมป์ตันจะตกมา 1 อันดับนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยนะครับมีคะแนนอยู่ที่ 40 คะแนนก็คือไม่ชนะใครอีกแล้วครับเพราะว่าในตารางก็บอกว่ามี 40 คะแนนเหมือนกัน ซึ่งในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยเอเวอร์ตันที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 นะครับผมตามคำทำนายเนี่ยจะขึ้นมาอันดับที่ 15 นะครับแล้วก็มี 42 คะแนนได้เพิ่มมาอีก 2 คะแนนก็คือเสมอมาอีก 2 นัดนะครับจากนั้นเองนะครับผมอันดับ 14 เนี่ยนะครับผมจะเปลี่ยนกันหน่อยนะครับตารางปัจจุบันเป็นนิวคาสเซิลนะครับผมแล้วก็ 14 เป็นเลสเตอร์แต่ในคำทำนายเนี่ยบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะลงมาอยู่อันดับ 14 นะครับผมซึ่งจะปิดคะแนนไปที่ 44 คะแนนนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เองมี 43 คะแนนเท่ากับว่าใน 2 นัดที่เหลือของนิวคาสเซิลนะครับผมจะเสมอมา 1 นัดนั่นเองนะครับทำให้คะแนนเพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยอันดับ 13 เนี่ยนะครับผมเป็นเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองครับที่ 46 คะแนนซึ่งณปัจจุบันนี้เองเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ 12 นะอยู่ที่ 43 คะแนนก็เรียกได้ว่าจะได้คะแนนนะครับผมเพิ่มขึ้นอีก 3 แต้มชนะอีก 1 แล้วจากนั้นเองอันดับที่ 12 เนี่ยจะเป็นแอสตันวิลล่าอยู่ที่ 47 คะแนนและอันดับ 11 เนี่ยเป็นคริสตัลพาเลซอยู่ที่ 48 คะแนนครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นการสับเปลี่ยนกันนะครับผมในแบบว่าในช่วงของตารางคะแนนนะปัจจุบันนี้แบบมันคู่คี่กันมากๆเลยครับผมแล้วทีนี้เองเนี่ยจากคริสตัลพาเลซอันดับ 11ที่จะจบอยู่ที่ 48 คะแนนนะเลสเตอร์เองนะครับผมจะขึ้นมาอันดับ 10 เลยนะครับผมและจบลีกนะครับผมอยู่ที่ 49 คะแนนซึ่งณปัจจุบันนี้เองเลสเตอร์อยู่อันดับที่ 14 นะครับจากนั้นเองนะครับผมมาที่ไบรตันนะจบที่ 50 คะแนนนะครับผมแล้วก็วูฟเนี่ยนะครับผมจบที่ 53 คะแนนแมนยูจะจบอันดับ 7 นะครับผมอยู่ที่ 58 คะแนนซึ่งเวสต์แฮมก็จะจบอันดับ 6 เหมือนกันอยู่ที่ 58 คะแนนแต่แมนยูนะครับผมจะมีผลต่างประตูเนี่ยน้อยกว่าเวสต์แฮมนะครับอยู่ 10 ลูกทำให้แมนยูเนี่ยต้องจบในอันดับที่ 7 นั่นเองจากนั้นเองนะครับอันดับที่5เนี่ยเป็นอาร์เซนอลอยู่ที่ 70 แต้มอันดับที่ 4 เป็นสเปอร์นะครับผมอยู่ที่ 71 แต้มโอ้โหสเปอร์นะครับเอาเรื่องจากนั้นเองเนี่ย Chelsea จะมาอยู่ในอันดับที่3นะครับผมซึ่ง 76 คะแนนนะครับและอันดับที่ 2 กับ1เนี่ยโอ้โหดุเดือดมากๆเลยก็คือลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับลิเวอร์พูลมาในอันดับที่ 2 กับคะแนน 92 คะแนนและแมนซิตี้มาในอันดับ 1 กับคะแนน 95 คะแนนณปัจจุบันนี้เองแมนซิตี้มีอยู่ 86 คะแนนเท่ากับว่าอีก 3 นัดแมนซิตี้จะชนะหมดเลยนะครับผมทางลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะครับตอนนี้มีอยู่ 83 คะแนนนะครับผมและต่อให้ลิเวอร์พูลชนะหมดเนี่ยนะครับก็คือแต้มณปัจจุบันนี้เลยนะครับ92 คะแนนนั่นเองท่านผู้ชมคิดว่าพรีเมียร์ลีกจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ผมคิดว่า 4 อันดับบนเนี่ยนะครับก็อยากให้ออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็คือแมนซิตี้ลิเวอร์พูล Chelsea แล้วก็สเปอร์นะครับจริงๆก็แอบเชียร์สเปอร์อยู่นั่นแหละทุกคนคิดว่าจะจบเป็นเช่นไรนะก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ